เมื่อวานไปเดินตลาดเจอตีนไก่น่ากินมากก็เลยจัดมาเลย 1 กิโลเช้ามาวันนี้ก็ตั้งหม้อเลยจ้ะ เราจะใส่เกลือแล้วก็ลวกไก่ประมาณ 2-3 นาทีก่อน เสร็จแล้วก็ตักขึ้นแล้วก็ไปล้างนะ แล้วก็มาเตรียมเครื่องหอมในการตุ๋นกันเซตเครื่องหอมนี้ซื้อจากห้างแพงมาก ฉันใส่ basic เลยค่ะตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีจับใส่หม้อเตรียมตุ๋นเลยจ้ะ ตรงนี้ปรุงรสนิดนึงด้วยจะใส่ผงปรุงรสก็ได้ หม้อที่ฉันใช้เนี่ยมีความจุ 5 ลิตร แล้วก็จะมีเส้นขีด max บอกอยู่ ตรงนี้ระวังอย่าให้เกินด้วยนะ รอบนี้ต้องเช็คความเรียบร้อยนิดนึง เพราะวันนี้ฉันใช้หม้ออัดแรงดันขนาด 5 ลิตรจากซีเกิล ตัวนี้ทำได้ทั้งเมนูตุ๋นแล้วก็เมนูต้มธรรมดา ฝาปิดล็อกแน่นและสามารถปรับระดับแรงดันได้ 2 ระดับ เราตั้งน้ำให้เดือดปกติได้เลย ปุ่มแดงๆนี้คือ safety นะณจุดๆนี้บอกเลยว่าน้องใช้งานง่ายปลอดภัยแล้วก็เนื้อตุ๋นเปื่อยไวประหยัดเวลาไปมากกว่า 75% ซึ่งวันนี้ฉันต้มแค่ 10 นาที ได้กินตีนไก่ตุ๋นใน 10 นาทีคือ Amazing มาก ก่อนเปิดอย่าลืมเช็ค safety ให้เรียบร้อย แต่น้องใช้งานง่ายไม่ต้องกลัว ลืมบอกนิดนึงว่าน้องใช้กับเตาได้ทุกรูปแบบเลย เปิดแล้วคือหอมมาก ตักมาปรุงรสเพิ่มได้เลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันทำง่ายขนาดนี้ แล้วเนื้อก็นุ่มกำลังดี ไปลองทำดู แต่ถ้าอยากได้หม้อก็จิ้มตะกร้าเลยจ้า